วันนี้จะจะมาโชว์แปรงฟันกับไอ้ชาร์ป
ไหนใครจะแปรงฟันยกมือขึ้น โอเค วันนี้จะมาโชว์แปรงฟันนะคะ
ชี้นั่งนิ่งๆแปรงฟันนะชี้นั่งลงแปรงฟันซ้ายขวาซ้ายซ้ายเก่งมาก อู้เป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยเป็น Peppa Pig ค่ะ อ่ามา แปรงฟันค่ะ อ้าปาก ไหน อ้าปากค่ะ เก่งจังเลย อ่ะให้ย่าแปรงเอง
อะไร
แปรงเอง อ่ะยิ้มให้ฟันให้ให้กล้องดูฟันหน่อย โอเค ไหนมาดูสิ อ่าเป่าปุ้ยปุ้ยค่ะ เป่าลงมา อืม เก่ง ยิ้มฟัน เยี่ยม
ทุกคนกำลังเดินทางค่ะนั่งดีๆนะคะ อ้าวต้องเดินที่เหลือ ไกลไหมแม่จ๋า สู้ๆใกล้จะถึงแล้ว จะถึงแล้วนะน้ำตก ว้าวน้ำตกสวยมากๆเลยค่ะบรรยากาศดีจริงๆเอาเอาแม่จ๋าเย็นไหมน้ำตกเล่นได้ไหมไม่เยอะจัง สนุกจริงๆค่ะไม่อยากไปด้วยอยากจะร้องไห้ตามแงแง ภูเวียงบ้านเอยันคะไดโนเสาร์ ทุกคนมาเที่ยวบ้านเอยันไหมคะรักนะจุ๊บจุ๊บ วันนี้ย่าไปขายของที่โซน่าแน่กับน้องชิ อ่าเอาน้ำแข็งค่ะ หนูหนูจะได้ไปเซ็นทรัลอีกแล้วเหรอ ไอ้ที่พี่ขี่รถกับไอ้ย่า เป็นคนงานนั่งย่ากับของร้านเลย ข้างหลังย่าพูดไม่เป็น